สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ
นี่ค่ะ
นี่น้องไป ทำว่าวเสร็จแล้วนะครับเอาลงมาจากวงใหม่แล้วครับ
เอาลงได้ยังไงอะ
นี่ ถือ ว่าวลงไปครับ
มีเชือกสีแดงไหม
นะ พีทพาไปปล่อยครับ ว่าวลงไป เปลี่ยนว่าว ไปเปลี่ยนว่าว อันนี้มีหาง นี่คือหางด้วยกัน ที่แจ้งว่าให้ใส่หางให้นอก เทียบกันเลยครับ ว่าน้องไปจะขึ้นหรือเปล่า ไปจะแก้ตัว รอบหนึ่งครับ
โอ้ยว่า
น้องไปสายฮานี่ชื่อว่าว น้องไปสายฮาสร้างความบันเทิง
แต่ก่อนว่าวเก่ามากเลยเอามาเอา
ดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท ชื่อว่าวครับพี่น้อง อะไรบ่ เอ้า
เยอะ
<laughs>
โอ้ย
คือปไป มันขาตัวเองไหมนี่ หมุนหมุนหมุนกำลังหมุนหมุน
ติดอะไรเนี่ยมันติดอะไรเนี่ย
หาโยนได้ เขียนว่าอะไรบ้าง โอ้ว่าน้อง
ไอ้มาติดอะไรเนี่ย
ดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท สร้างความบันเทิง น้องไปสายหาโอ้ เอาลงไปครับ โยน เปลี่ยนไป ดู หรือผมครับ ใส่หางให้แล้วเรียบร้อย เอาไป
โอ้ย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 
พี่จะเป็นคนวิ่ง ผู้รู้กันครับ นะครับ พี่เป็นคนวิ่ง ไปเป็นคนโยน
จะขอให้มันขึ้นแล้วกัน
จะพิสูจน์กันว่า วาวเส้นไปที่ขึ้นวะ
อุ้ยอุ้ยว่าวเอาว่าวอะไรอ่ะ มันขึ้นนะ ว่าว
ขุด
ว่าวกุด
ไปเทียมกัน เอาไปกินหมด
ว้า
เอาน้องไผ่จะลอง สัญญาณมันเด้อ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาลุ้นลุ้นกดดันกดดัน
บอกนะบอกนะ
ไปกำลังกดดันจะคล้องขาตัวเองเด้อ
มาอยู่ฝั่งนี้
มาดหมุนครับพี่น้อง ขึ้นหรือเปล่า
<laughs>
ทำมาใหม่ครับว่าน้องไป
อัปเดตเปล่า
จะขึ้นไหมนี่
ไม่รู้
ไปเสียงว่าวครับ ขึ้นมาเนาะขึ้นมา ไหม เอาหิน คิดรอลมอยู่ รอลมอยู่นะครับ
แล้วเชือกสีชมพูมันมีไหม
เอาวัติปอยคือโบมีลมวะ เอ้า
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
เอาขึ้นไปขึ้นไป
เออขึ้นโอ้ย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 
ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ย
อ้าวขึ้นจริงเว้ย ไปแล้ว
<laughs>
ว่าวเข้านัง
ไปเห็น ดูพอ โอ้ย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  มีกี่หางดีวะ หนักหางหรือเปล่า
นะครับว่าน้องไปหอดยอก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 
มันขึ้นอยู่นะ โอ้ดีดีดี
ไปแล้วว่าวน้องไปขึ้นไปแล้ว
ดึงแรงไหมเนี่ย
โอ้
ดึงแรงไหม
ลมแรงมาก
ดึงแรงไหมเนี่ย
ไปดึงดู โอ้ขึ้นขึ้นจริงๆด้วย โอ้ขึ้นแล้วครับตอนนี้ เอาน้องไปขึ้นแล้ว <laughs> หลังจากพิสูจน์มานาน เอา สำหรับคลิปนี้ ท้ายคลิปหรือยัง ท้ายคลิปเนาะ ลาท่านผู้ชมดิ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องไปด้วยนะครับกด subscribe ให้น้องไปเป็นกำลังใจให้น้องไปอีก เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ น้องไปกล่าวสิ
กล้ายังไง
สวัสดีท่านผู้ชมลาท่านผู้ชมไปสวัสดีครับ